ขออนุญาตลงศูนย์ลำก่อนประยุกต์ยกอ่อย่อคู่และลึกถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสานวิชาความรู้ให้น้องแก้มกิตติยาพรสายรักนั่นก็คือแม่กุ้งสุภาพรสายรักขอยกเสเก่าเท่าเสหัวไว้สักก่อนก็แล้วกันค่ะ โอละนอ เอาแล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุพุทธลตานัง ธรรมลตานังสังฆลตานัง ล้วนตนอพุทธังตลอดถึงคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ขันเจ้าที่เจ้าทานขันเจ้าบ้านเจ้าเมืองขันเจ้าวัดเจ้าวา ลาจังว่าสาธุเด้อผู้ข้าลำมือนี้จงมาปกมาบัง จงมากังมาเลื่อม ยามลำลอง โอ้ย ละนอ พระคุณเอ๋ย อาลูกขึ้นมาเยอะมาย้อนป้อนน้ำกันเด้อแม่เด้อ ป้อน ละแม่นว่าคุณนายละแม่นว่าคุณนายจังว่าสาธุเด้อข้าจักย่อมือไหวคุณครูสอนสั่งคุณครูบาสารนออาจารย์ข้าจักยกใส่ก่อทวินไว้วางเสียนเทียนขันหาขอนิมนต์นอปองของอาจารย์สั่งไว้ให้เติมตั้งเติมแถมขอนั้นแล้วขอให้แนมน้ำข้าเจรจาจับใส่อะไรเด้อพอเด้อแม่ไหลออกมาดังน้ำย่ำเบายาจนอีกจังหนึ่งฝูงหมู่คนมาเนี่ยขนาหน้าหน่อยไงไผได้ยินเกาย่องข้างโอโอน้ พอนั้นแล้วขอให้จำใจน้อมถนอมคุณเพียงพางบางที่เด้อบางที่เด็กนุ่มน้อยสาวแสแก่สมพอนั้นแล้วขอให้จิตกระจอดลมลงที่ทางเมื่อคุณนั่นเด้อนั่นเด้อคุณประสงค์องค์การมุสามเณรน้อยมาค่อยดินเยี่ยมเตรียมตัวทุกสิ่งในเด้อพอในคณะมือนี่สิลำแย่งแข่งขันกุดนักนั้นวนอยู่ในดินอีกคุณสินนี้สนอคุณทำเวทมนต์คนตั้งให้มาบังมาเยี่ยมมาเยี่ยมเตรียมตัวทุกสิ่งเป็นหลาข้าเจ้าทั้งเวาละหันไหวทุกสั้นคุณพ่อบิดาคุณครูบาสารนอเจ้าเนนผู้เห็นอยู่ในธรรมภาษยามกูนั้นเวสภูมิเป็นใหญ่มือนี้เด้อข้าประดับดอกไม้บูชาไว้แก่นธรรมทุกสิ่งลำสากลโลกศักดิ์สิทธิ์ขอให้มานิมิตแก่ตนโตข้าคุณครูบาสารนอคุณออคุณออขอให้นำมาซอยอย่าได้ตกตำต้อยถอยล่าทาเสียทาเสียถอยล่าทาเสีย ละแม่นว่าหาคุณนายขันเลียวเห็นหน้าบ้าผู้มาฟังละหมูงามโกงามของ งามของละเดเดใจเอ่ยมีผู้จ้องเราบ่ขอเกี่ยวแน่ทรายแสนเสียดายเป็นลูกชายของใครอยู่บ้านได้น้องขอไปด้วยคนหากว่าไม่สนอีน้องเป็นหมอลำตาเอ้ยตาเอ้ยตาเจ้าผู้ตาวันช้ำมีแฟนประจำแล้วบ่นอพี่มีก็มีอยู่บ้านบ่กลัวอย่างสำแฟนขอโทษแทนนะหากแฟนคุณมีน้องรักพี่จึงได้มาขอบอนว่าหลายแท้บ่เลี้ยวแล้วมาลำหรือน้องเป็นหมอลำน้องชีพ่อสำนีโตอายบ่สนเลาะซอกคนมาตั้งแต่นั้นนานเลาะซอกคนมาตั้งแต่นั้นนานอดสงสารนางลำจังได้มาวันเกี่ยวใจเดียวไม่มีลายรักใจเดียวเราไม่มีลายรักแฟนๆสมัครเชิญเข้ามาจองหัวใจของน้องยังโสดหัวใจของน้องยังโสดได้โปรดเถิดคุณพี่จ้าน้องไม่มีปริญญาแต่พอส่งเรียนลำจบชั้นต่ำบ่ได้รับเงินเดือนเหลือมาใบแต่เรียนบ่มีใบประกาศความสามารถของค่อยบ่มีน้องรักพี่หรือหากบ่พอใจไกลหรือไกลก็เป็นไทยเหมือนกันรักกับฉันไม่มีวันเสียหายถ้าคุณมีลูกใจจะให้นั่งนอนกินสินสมสางมุ่นมั่งแต่เก่านั่งสีมอบให้เจ้าเบิดเกี่ยวสู่อันส่วนเนอพี่ส่วนว่าทางน้องนั้นยันแต่พี่มีเมียยันแต่เสียของเดียพี่ใช่ไปจอย เมียมีเมียพี่ต้องมาเมียมีเมียพี่ต้องมาถ้าเมียไม่มาก็แปลว่าเมียไม่มี ลำนี่ก็รีบลำเสียเอาลำนี่ก็รีบลำเสียประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้ลำไปไหนลูกเมียไปนำ ไปไหนลูกเมียไปนำคนไหนไม่ลำคนนั้นกลัวเมีย เมานี่ก็รีบเมาเสียเอาเมานี่ก็รีบเมาเสียประเดี๋ยวเมียมาพี่จะไม่ได้เมาไปไหนลูกเมียคอยเฝ้า ไปไหนลูกเมียคอยเฝ้าคนไหนไม่เมาคนนั้นกลัวเมียเมียกับเราเป็นของเราเมากินมวนเบียร์กับเราเป็นของเมากินมวนจากส่วนว่าผังหาจากเมื่อบานแต่งดองโอ้ยเมื่อบานแต่งดอง
อ่า สีหน้านวลมวนมวนไว้ก่อนเท่านั้นนาม